วันนี้วันแรกของเทอมใหม่ หวังว่าจะมีเพื่อนดีๆสักคนนะ
ชื่อเมย์นะ ยินดีที่ได้รู้จัก
เราชื่อลิน ดีใจที่ได้เจอเธอ
ริน เราแอบชอบรุ่นพี่คนนั้นนะ อย่าบอกใครล่ะ
สัญญาเลย เพื่อนในห้องก็แอบชอบรุ่นพี่คนนั้น เราควรบอกเมดีไหมนะ
เมย์รู้ยังว่ารินไปบอกคนอื่นเรื่องรุ่นพี่แล้ว
ไม่นะ เราไม่ได้ตั้งใจ เมย์ขอโทษนะ เราไม่ได้หมายความแบบนั้นจริงๆ เราต้องบอกความจริงทุกอย่างและขอโทษจากใจจริง
เรารู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ เราให้อภัยนะ
ขอบใจนะเมย์ เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจอีกแล้ว ความไว้ใจสร้างได้ยาก แต่ก็สำคัญที่สุดในมิตรภาพ